สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
MAYDAY Story นะคะ ในช่วงอะไรดี มันเหมือนกับจะเป็นรายการแม่และเด็กแล้ว
<laughs>
วันนี้นะคะ พุงก็เบลเลอร์บาร่าแล้ว เดี๋ยวจะแกะไม่ไหวแล้ว
โตขึ้น อีกไม่กี่วันก็ครบแปดเดือนแล้วนะฮะ วันนี้ก็น้ำไม่ไหลนะ เอฟ ซี น้ำเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองนะ
เพิ่งได้อาบน้ำ
เพิ่งได้อาบน้ำนะ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะครับ น้ำไม่ไหลตั้งแต่เช้าเพราะว่าพายุเข้าเมื่อคืน ไฟไม่เข้าอ่าอ่าอ่าตัวจ่ายน้ำ
เนี่ยซื้อของสั่งของมาช่วงโปรเก้าเดือนเก้าที่ผ่านมานะคะ แล้วมีก็ยังไม่ได้แกะเลย เออมันจะมีของบางอย่างเนาะที่ เอฟ ซี ลุงลุงป้าป้าแนะนำมามามาว่า คือหลังจากที่เมย์เคยไปโรงพยาบาลมานะคะ ฝึกไป <laughs> ไปซ้อมห้องรอคลอดเนาะ คุณลุงคุณป้าก็แนะนำมาว่าให้เมย์น่ะเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินเอาไว้เลยนะเผื่อถ้าเกิดว่ามีอาการอ่ะ
อือฮึ
ก็คือหิ้วไปเลย
อ่า
ของที่สำหรับที่จะต้องใช้ที่โรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแม่แล้วก็ของเบบีนะคะ มันจะมีบางอย่างอ่ะที่เมย์ยังซื้อไม่ครบ แล้วเมย์ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า อ่า อันไหนเมย์ซื้อมาแล้ว <laughs> อันไหนเมย์ยังไม่ซื้อ ก็เลยได้คุยกับพี่เด็กนะคะว่าเมย์อาจจะต้องแกะของทั้งหมดเกือบทั้งหมดแหละ อันนี้ยังไม่ทั้งหมดนะคะ ยังมีข้างหลังอีกเยอะเลย เพื่อที่จะดูว่าอะไรบ้างที่ขาดเนาะ แต่ของแรกๆเนี่ยที่เมย์จะเช็คก่อนเลยก็คือของที่ต้องเผื่อฉุกเฉินไปที่โรงพยาบาลนะคะ สิ่งแรกให้คุณพ่อกางให้ดูหน่อยค่ะ
เป็นผ้าอ้อมใช่ไหม
ใช่แล้ว เพราะว่าคุณพ่อเนี่ย
โอ้สีสันสวยงามมากเลย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้จับของที่ซื้อเท่าไหร่
นิ่มมากเอฟซี นิ่มมาก นิ่มนิ่มนิ่ม
นี่ลายนี้เหมาะกับลูกชายสุดๆ
อันนี้เป็นรูปเมฆนะฮะ รูปเมฆ รูปพระอาทิตย์
ก็คือมีเอ่อทางโรงพยาบาลบางทีน่าจะอยากให้พ่อแม่น่ะลองใช้ผ้าอ้อมดูก่อนก่อนที่จะใช้แพมเพิร์สเพื่อที่จะสังเกตว่าเออเหมือนอุจจาระลูกอ่ะเป็นสีอะไรแล้วออกมากี่ครั้งจำนวนต่อวันเท่าไหร่มั้งอะไรเงี้ย
หรอ อ๋อ อ๋อ ก็เลยต้องใช้เป็นผ้าอ้อมเพื่อให้เรา อ่า เช็คอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็เด็กแรกเกิดอ่ะเหมือนกับว่าวันแรกๆก็คือเดือนแรกๆอ่ะก็คือจะขับถ่ายเยอะ
อืม
อืมเมย์ก็ซื้อคู่กับอันนี้นะคะ กระดาษเยื่อไผ่ตอนแรกเมย์ก็ไม่เข้าใจว่าเขาใช้ยังไงนะคะ
อันนี้มีสองเซต กระดาษเยื่อไผ่
แต่ว่าไปดูมาแล้วเขาบอกว่าให้ให้อันนี้มันเป็นม้วนก็คือไม่ต้องแกะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวมันไม่สะอาด
ต้องแกะเลยไหม ไม่ต้องแกะ เยื่อไผ่
เยื่อจะต้องเอามาใส่ในแพมเพิร์ส
อ๋อ
เพราะเผื่อบางทีน้องอื้อก็อาจจะไม่ได้ซึมมากยังมีกระดาษตัวนี้รองอยู่อืม
เป็นเหมือนกระดาษซับไว้ก่อนหนึ่งชั้น
ใช่ไม่รู้ว่ามันจะซึมขนาดไหนแต่เขาบอกให้เอามาใส่ซึ่งตอนนี้เราสองคนก็ยังพับผ้าอ้อมเป็นกางเกงผ้าอ้อมไม่เป็น
อืม โอเค <laughs>
พี่เด่งรู้ไหมว่ามันมีวิธีการพับให้เป็นเหมือนกับ กางเกงให้ลูกใส่
เก่งให้ลูกใส่
เหมือนเหมือน พับผ้าอ้อมให้เป็นเหมือนแพมเพิร์สผ้า
อ๋อน่าก็น่าจะอย่างนี้
เออ แล้วไงต่อ
แล้วก็สอดเข้าหว่างขาเลย
เฮ้ยใช่เปล่าน่าจะใช่เนาะ
อย่างนี้ นี่ปุ๊บเข้ามาอันนี้ก็รัดเอว
หรือเปล่า
รัดเอวปุ๊บอันนี้ก็ใส่เข้าหว่างขานี่ไงขาก็ออกมาอย่างนี้
รัดเอวเหรอ อ๋อ อันนี้ก็คือกระดาษก็ยัดไว้ข้างในอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คิดว่านะ
อันนี้ก็คนที่เคยเลี้ยงลูกอาจจะพิมพ์มาเยอะนะคะว่ามันถูกหรือไม่ถูก
นี่ขาก็จะออกมาตรงนี้นี่ไง
ผ่านไปแล้วกับ
อันนี้คือ หนึ่งชิ้นผ้าอ้อม
ผ้าอ้อมอันเนี้ยกับแพมเพิร์สซึ่ง
บวกกับแพมเพิร์ส
ต้องซักนะคะเดี๋ยว
อืม
อี พี ต่อไปก็คือพี่หนิงจะต้องซักผ้าอ้อมให้ลูกเนาะเพราะว่ามีซื้อ ราวตากผ้าสำหรับ แขวนผ้าอ้อมเยอะๆแล้วพร้อมไหมคุณพ่อ
พร้อม
เครื่องซักผ้าลูกนะคะจะเป็นอีกเครื่องนึงเนาะเป็นเครื่องเล็กๆต่อไปนะคะที่จะต้องเอาไปเนี่ยจะเป็นสำหรับคุณแม่อันนี้ สองอันนี้จะเป็นสำหรับคุณแม่ก็คือ แผ่นรัดหน้าท้องนะคะหลังคลอด ก็คือเมย์อ่ะเคยไปดูบอกว่าคุณแม่ก็แนะนำด้วยแหละว่าเวลาหลังคลอดเนี่ย
อืม
ยิ่งผ่าคลอดนะคะ คุณหมออ่ะหลังจากวันหนึ่งคุณหมอพยายามอยากจะให้เราเดิน
อืม
ซึ่งมันจะเจ็บมากๆเขาก็เลยแนะนำว่าให้เอาผ้ารัดหน้าท้องอ่ะ
อืม
รัดข้างหน้าเนาะหลังจากคลอดแล้วเพื่อให้ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะบรรเทาอาการเจ็บลงเพื่อไม่ให้ท้องมันขยื่นมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
หนูก็ซื้อมาทั้งสองแบบเลยนะอันนี้คือต้องเตรียมใส่ตะกร้าไว้นะคะฉุกเฉินก็เอาไปได้เลย
ตอนนี้ก็คือแปดเดือนอีกกี่วันแปดเดือน
อีกสองวันแปดเดือน
อีกประมาณสองวันเนาะแปดเดือน ก็จะรัดหน้าท้องแบบนี้
ใช่จะมีสองแบบ จะเป็นแบบนี้น่าจะ น่าจะใส่ประมาณนี้หรือเปล่า เมย์ซื้อมาสอง เอ็กซ์ แอล อ่ะมันมันใหญ่ไปไหมเหมือนจะใหญ่ไปเลยอ่ะ ผมไม่ใหญ่หรอกเนาะ อันนี้มันก็จะเอาไม่ถึง
น่ายัง เอาก็นี้ยังเรายัง
อ๋อแต่ถ้าคลอดแล้วมันจะลดลงเหรอ
ค่อยแล้วก็น่าจะลดลงนิดนึง
แต่บางคนเขาก็บอกไม่ลดลง เอ๊ะหรือว่าเราซื้อมาไซส์เล็กไป ดูสิคะ กับอีกแบบหนึ่ง เมย์เห็นเขาลดราคาเมย์ก็เลยสั่งมา อืมดูสิ
อืม
อันนี้ เอ็กซ์ แอล อ๋อมันยืดได้
อืม
อันนี้ก็คือ
ดึงดึงหน่อย
ไปข้างหลังแล้วก็
รัดใช่ไหม
รัด เออตอนนี้มันก็คงยังไม่ได้เนาะ
อ่ะ
เพราะว่าท้องใหญ่มาก ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ มันเป็นปกติไหมที่มันมันจะไม่ถึงอะ ปกติแล้วเนาะเพราะมันยืดได้นี่
พอพอคลอดเสร็จก็น่าจะจะลดลง
อืม อันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องเตรียมไปเลยสองอย่าง สองทั้งสองแบบเลย
อืม โอเค
โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันนี้
ชิ้นต่อไป เซตของ จุก
เซตของ
นม
จริงๆอะพพพยาบาลน่าจะพยายามให้น้องเข้าเต้าค่ะ แต่ว่า
อืม
เราก็ต้องดูด้วยนะว่าน้ำนมเราเยอะมากไหม ในช่วงแรกๆนะคะแต่ก็คือเตรียมไปก่อนก็คือจะเป็นขวดนม
สองคนด้วย
ขวดนมคอกว้าง จุกนมเสมือน นมมารดา ศูนย์ ศูนย์เดือน ศูนย์บวก
ศูนย์เดือน มียี่ห้อฟิลิปด้วยปกติฟิลิปเขาทำทีวีไม่ใช่เหรอ
อืม อันนี้เขาทำออกมาด้วยอ่ะ
เนี่ย เยี่ยมมากเลย
เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเรื่องจุกนมดูข้างๆสิ เขาก็พยคือแต่ละแต่ละขวดนมที่สำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ
อ๋อ
ทางผู้ผลิตเนี่ย เขาก็พยายามที่จะออกแบบให้มันมีลม
นวัตกรรม
ให้มันมีลมเข้าไปในท้องเด็กน้อยที่สุด เพราะว่า
อืม
ส่วนมากเด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องอืดตอนแรกๆ อันนี้ก็รวมกับขวดนม ตอนนี้หนูซื้อมาได้ อ่า
เอฟ ซี ดู
สอง สี่ หก แปด
โอ
แล้วก็สิบก็คือหารสอง
้
เพราะเราเป็นแฝดนะคะ <laughs> ลูกเราเป็นแฝด ก็จะมีที่คนละห้าขวดแล้ว ตอนนี้คนละห้าขวด
จุกนมเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรม
พอไหมอ่ะ น่าจะพออยู่เนาะ
แบบว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนผม ดูขวดนมของน้อง เพราะว่าตอนเด็กเราก็ไม่ได้เห็นสังเกตนะพอโตมาแล้วก็เห็นขวดนมของคนนั้นคนนี้เนี่ย เอฟ ซี มันมีท่อวาล์วท่อลมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนวัตกรรมของเขา
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมของ บริษัทฟิลิปนะฮะที่เขาทำวันนั้นก็ของอีกเจ้าหนึ่งมาจากญี่ปุ่น
ใช่
เนี่ยมีมีท่อลมท่ออะไรเนี่ยเป็นลิ้นปี่พวกเนี้ย
แต่พอหนึ่งเดือนเราก็ต้องเปลี่ยนจุกแล้วนะคะ
อ่าทำไมอ่ะ
เพราะว่า เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ที่มีอ่านมาฟังมาก็คือ น้องเขาก็จะมีทักษะการดูดมากขึ้น แล้วก็กินเยอะขึ้น จุกแบบที่เขาได้ตอนแรกเกิดอ่ะ
อืม
มันอาจจะไหลได้ช้าแล้วก็ได้น้อย
อืม
อืม
เหมือนเหมือนดู เอฟ ซี ข้างหน้าเป็นลายเหมือน ยุคอวกาศเลย
ไม่ใช่ มันเหมือนไอ้นี่ไง มันเหมือนเต้าแม่
อ๋อ
เนี่ยมันเหมือนเต้าแม่
อ๋อให้มีสัมผัสที่ปาก
นะว่าแบบจับดิ เหมือนเหมือนเต้าแม่ไหม พ่อน่าจะรู้
อืมเหมือนเหมือนเหมือน
<laughs> ต่อไปก็จะเป็น
ผ้าอ้อมอันนี้ก็ขวดนมเนาะ
คือพยาบาลนะคะ น่าจะเน้นให้กินนมแม่ตั้งแต่แรกเนาะ ก็มีแม่ๆแนะนำว่าให้เอาครีมทา หน้าอกไปด้วย
อ่าฮะ
เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด
อ๋อ
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ผ้าห่มนะคะ เป็นผ้าห่มที่ไม่เหมือนผ้าห่ม เพราะว่ามันมี จุดเล็กๆ พี่เหน่งลองแกะสิ
ผ้าอ้อมผ้าอ้อมแล้วก็เป็นผ้าห่มด้วย
ผ้าห่ม ผ้าห่มตอนนี้น่าจะมี
เป็นจุดเล็กๆนูน
สองผืนแล้วก็ แม่น้องเต้าหู้ให้มาอีกสอง
ๆอ๋อนี่
นี่ข้างหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลาย
ข้างหน้าก็คือลายปกติ
ใช่ แต่ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นดอทดอท
ทำไมต้องเป็นดอทๆด้วย
เขาเรียกว่าดอทมิง เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเม็ดอันเนี้ยเวลาเวลาเราห่อกับลูกเนาะ เวลาเราเราเราห่มลูกเนี่ย
อืม
เขาเหมือนกับว่าประมาณว่าจะกันสะดุ้งได้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออ ไม่รู้นะต้องไปลองกับลูก
ผ้าห่มกันสะดุ้ง
เออ เขาเรียกว่าผ้าห่มกันสะดุ้ง
ผ้าห่มกันสะดุ้ง อ่าเหมือน พูดเหมือนยันเลย เหมือนยันเหมือนผ้ายันอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อมาสีเดียวกันสองอัน
อืม
คือมันต้องรีบกดไง แบบมันเป็นช่วง flash sale กลัวของหมดแล้ว ไม่ได้เลือกลายนะคะ
Gift for baby
เออ
เป็นรูปปลาวาฬนะ เอฟ ซี
เอาพี่เหน่งลองห่มดูว่ามันเป็นยังไง
จะกันสะดุ้งได้ไหม
แต่ทุกอย่างก็คือจะซักก่อนนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่า ตรง
มันเป็นยังไง
ดอทๆเนี่ยจะเพิ่ม ระยะห่างระหว่างผิวเด็กกับ กับผ้าห่มออกมาให้มันมีช่องระบายลมปะ
หรอไม่รู้เหมือนกันเฮ โอเค
รู้ รู้จักแต่สะดุ้งของเอ่อเวลาทำพญานาค
สะดุ้งจับปลาเหรอ
ก็จะมีเอ่อสะสะดุ้งของของเลื้อย
อ่ะอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงผู้หญิงหน่อยก็คือนี่ เสื้อในสำหรับใส่เครื่องปั๊มนมเข้าไป
อ๋อ
คือถ้าเราไม่มีเสื้อในอันเนี้ยเราอาจจะต้อง
อ๋อก็คือถอด
จับเครื่องปั๊มนมมันอาจจะเมื่อยมือ แต่ถ้ามีอันนี้ช่วยเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ต้องจับเครื่องเลย คือมันสามารถอยู่ติดกับหน้าอกเราได้
อ๋อมันจะสอดเข้าไปแล้วก็ปั๊มนมได้
ใช่ ก็ซื้อมาสองอันนะคะ คือบางอย่างเมย์ก็จะไม่ได้ซื้อมาเยอะเพราะว่าว่าจะทยอยซื้อ เพราะว่าเมย์ก็ยังไม่รู้ว่า มันพอดีไหมหรือมันขาดไหมเนาะ
อือฮึ
อืม อันนี้ก็ต้องเอาไปคือ น้ำยาทำความสะอาดขวดนม
อืม
ของยี่ห้อละมุนนะคะ ก็คือมันจะไม่มีสารเคมีใช่ไหม
สำหรับเด็ก ใช่
ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมที่ผลิตจากเอนไซม์ผลไม้ช่วยขจัดคราบมันของน้ำนม ที่ติดกับขวดนมจุกนมและอุปกรณ์อื่นๆ อืม อันนี้ก็ต้องเอาไปโรงพยาบาลด้วย
อันนี้
อันนี้คือเป็น ผ้าก๊อซสำหรับทำความสะอาดช่องปากเด็กนะคะ คือมันจะมีเขาจะเขาจะซีลเป็นอันๆเลยนะ คือจะใช้อันนึงก็คือแกะใช่
ครั้งเดียวทิ้ง
เหมือนกับว่าอ่าเอาไว้ทำความสะอาดลิ้นเด็กช่องปากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมนี่ก็ซื้อ
แล้วก็ดูดน้ำมูก
ดูดน้ำมูก ซึ่งจะบอกว่าที่ดูดน้ำมูกมันมีหลายแบรนด์มากเลยนะคะ แต่ว่ามีอ่ะซื้ออันนี้มาก่อนนะ เพราะเมย์เห็นว่าราคามันไม่แพงมากแล้วก็เอามาลองใช้ก่อน จริงๆมันต้องซื้อสองอันนะคะ เพราะเป็นลูกแฝดแต่ลืมซื้อมาอันเดียว
กรรไกรตัดเล็บเด็กไฟฟ้า
อ่ะพี่เน่งลองแกะดูข้างใน มันเป็นเซต
เด็กเขามีเล็บแล้วเหรอ
เหมือนจะมีนะ มีหรือยังไม่รู้อะซื้อมาก่อน
อันนี้ก็เผื่อเผื่อโตนะ เอฟ ซี เผื่อโตมาหน่อยก็รอบเดียวเลยซื้อมาไว้
อันอันนี้ไม่ต้องโต
อ่าฮะ
ก็ได้ใช้อยู่ มันเป็นแบบไฟฟ้า
อืม
ที่เป็นตะไบไฟฟ้าก็ค่อยจี้จี้จี้ตรงเล็บไม่ใช่กรรไกรเนี่ยแล้วเราก็ใส่หัวตะไบเข้าไป อืม
อืม
เดี๋ยวพี่เหน่งลองฝึกเล่นดูนะ จะได้ทำให้ลูก
เหมือนยุคอวกาศเลย เอฟ ซี
อ่า
อันนี้
มาหาหิงหิงหิงนะคะ ซื้อมาเลยแพ็คสามอันเขาบอกว่าเอาไว้ทาท้องลูกไม่ให้ลูกท้องอืดนะคะ อันนี้ก็ต้องเอาไป
อ๋อจะเย็นๆท้องปะ
เขาบอกว่าทาแล้วแบบเด็กจะตดดี
อื
อืม
ม
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ที่พี่ต้องใช้นะคะ เพราะพี่ต้องซักผ้าอ้อมให้ลูก
อืม
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้า
อันนี้อะไรฉุนฉุน
อันเนี้ยจริงๆพี่ก็ใช้ได้นะ เขาแบบเหมือนกับประมาณว่าเขาเรียกว่าฉุนฉุนออร์แกนิก มันจะเป็นกลิ่นของหอมแดงนะคะ เขาจะให้หยด
อ๋อ
ตรงผ้าห่มหมอนอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีกลิ่นระเหยของของหอมแดง มันจะช่วยให้เด็กหายใจดีขึ้น
อ่าขยายขยายเอ่อโพรงจมูก
จริงๆพี่เขาบอกว่าพ่อพ่อบางท่านน่ะก็ใช้ของลูกที่เป็นเป็นภูมิแพ้นะคะ
อืม อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบสเปรย์
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันสเปรย์แต่ว่าเป็นกลิ่นหอมแดง
อันนี้หอมหอมหอมเลย
อันนี้แบบเป็นหยด
หยด
อันนี้เป็นสเปรย์
สเปรย์
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโลชั่นแบบแป้ง
แป้งเด็ก
คือ
อ้าวแต่ทำไมเป็นกรด
คือมันเป็นโลชั่นแต่ว่าพอพอเขาทาทาไปมันจะกลายเหมือนเป็นเป็นเหมือน
อืม กลายเป็นแป้งเลยทีนี้
แป้งแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาบอกว่าเด็กอ่ะเขาไม่ค่อยอยากให้ใช้แป้งผงเหมือนที่เราใช้กัน
อ๋อ
เพราะว่ามันจะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เป็นกึ่งโลชั่นอันนี้เป็นเป็นเหมือนโลชั่น
ใช่ อันนี้เป็นโลชั่นแป้งนะคะ ไม่ไม่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแบบพวก
ทำความสะอาด
อ่าใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับเด็กนะคะ เช่นรถเข็นคาร์ซีทโต๊ะทานข้าวของเล่น เพราะว่าเป็นส่วนผสมจากเอนไซม์ผลไม้ปราศจากแอลกอฮอล์
อืม
ก็คือทำความสะอาด
อุปกรณ์ของน้อง
อุปกรณ์ต่างๆที่แบบว่า ใกล้น้องผ้าอ้อมอันนี้ก็จะเอาไปด้วยนะคะ แต่ว่าคงไม่ได้เอาไปทั้งหมด เพราะว่าเมย์สั่งเป็นลังมา มันได้ส่วนลด ส่วนลดในโปรเก้าเดือนเก้า
อ่า
เราก็จะเอาไปแค่แพ็คเดียวไหม
อืม
อืม เมย์ก็สั่งมาแค่สามแพ็คก่อนนะคะ เพราะว่า อืมเขาบอกว่าอย่าเพิ่งสั่งเยอะ
ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่ได้มีแค่นี้นะอันนี้แค่ครึ่งเดียว
<laughs>
มันมีอุปกรณ์อะไรนะที่เมย์บอกว่าอ่าเอาไว้ผสมนมนมผงอะไรนั่นนะ
มีมันมีเครื่องที่เราไม่ได้เอาไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่า เราจะเอาไว้ที่บ้าน เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวจะมาพาดู
เดี๋ยวค่อยดู
เขาเรียกว่าเทคโนโลยีในการช่วยให้พ่อแม่เนี่ย อ่าเขาเรียกว่าไงนะขี้เกียจมากขึ้น
เขียนมากขึ้นเนี่ยเมย์บอกว่าปกติแล้วถ้าว่าลูกร้องแล้วเราต้องมาผสมนมเนี่ยมันจะใช้เวลานานใช่ไหม
ใช่
แต่ทีเนี้ยเครื่องเนี้ยมันจะแบบว่าผสมให้ตื่นขึ้นมาปุ๊บ
กดปุ่มเดียวปุ๊บ
กดปุ่ม
เขาเทนมในอุณหภูมิเท่าตัวเด็กที่เด็กสามารถดื่มได้เลย
อืมก็คือไม่รอนานแต่ถ้าเอาผสมนมแบบทั่วไป
ไม่รอนาน
ผสมปุ๊บต้องรอเพราะว่ามันใช้การน้ำร้อนร้อยร้อยองศา
ใช่
อืม เดี๋ยวค่อยมาสาธิตให้เอฟซีดู
มันมันมีอีกเยอะเลยค่ะ ถ้ารีวิวคลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมง <laughs> อันนี้รีวิวของคร่าวๆก่อนที่เมย์จะ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าฉุกเฉินแล้วก็เตรียมขึ้นไป
เอาไว้ให้ เอฟ ซี ว่าวันนี้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะฮะวันนี้คือเอ่อน้ำไม่ไหลนะครับ เอฟ ซี มาเมื่อตอนบ่ายสามนี่บ่ายสองนี่แหละ
จริงๆยังขาดอีกนะคะ เมย์ก็กำลังสั่งอยู่แต่ว่าด้วยความที่เมย์ต้องมาแกะก่อนว่าตัวเองเนี่ยสั่งอะไรไปบ้าง กลัวสั่งซ้ำนะคะ ก็จะมีอ่าผ้าเสื้อผ้าผูกข้างหน้าสำหรับเด็กแรกเกิด
อืม
อ่าแล้วก็ถุงมือถุงเท้า ผ้าห่อตัว อันเนี้ยผ้าอ้อมอันเนี้ยมันห่อตัวไม่ได้นะ มันต้องเป็นผ้าอ้อมที่ ขนาดประมาณสี่สิบเจ็ดนิ้วอะไรหรือร้อยยี่สิบเซนอะคือถึงจะ
อืม
ใช้ห่อตัวเด็กได้ก็คือ
อืม
ต้องเตรียมไปด้วย หมวกถุงมือถุงเท้า ผ้าห่อตัวเสื้อผูกข้างหน้า
อืม
อันเนี้ยเมย์เมย์กำลังสั่งมาอยู่ คือจะสั่งมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ไปติดด่านก็คือลายมันน่ารักมากคือเลือกไม่ถูก <laughs> เลือกไม่ถูกว่าจะเอาลายไหน
ติดปัญหาเรื่องเรื่องลาย
<laughs> สรุปก็คือตัวเองอ่ะ ก็เลือกเสื้อผ้าลายนี้ลายนี้ ผ้าอ้อมก็เลือกลายนี้ลายนี้ ถุงเท้าก็เลือกลายนี้สรุปลูกตัวลายทั้งตัวเลยชุด
สีแบบว่าสีสันเป็นเป็นแบบว่า
ใช่ สีสันลาย
จะไม่กล้าไปเลย
ก็กำลังสั่งมานะคะ แล้วก็ ส่วนของเมย์เนี่ยมีผ้ารัดหน้าท้องแล้ว ก็ยังขาด เอ่อตัวเครื่องปั๊มนม แล้วก็ อีกนิดหน่อย อ๋อ แล้วมันก็จะต้องมีพวกสำลีที่เราต้องเอาไปเนาะ เมย์ซื้อมาแล้วเดี๋ยวต้องหาก่อน โอเคกี่นาทีแล้วไม่รู้
ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ อัปเดตวันนี้นะครับผม
แกะกล่อง
แกะกล่องของที่เตรียมไว้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ จะแปดเดือนแล้วอีกสองวัน
ใช่
อีกสองวันแปดเดือนก็เพราะเดี๋ยวถ้าไปซื้อใกล้ๆก็จะไม่ทันนะฮะ
เพราะว่ามีแต่คนพูดว่าแฝดอะไม่ถึงเก้าเดือน
ตอนนี้แปดเดือนแล้ว อืม แฝดส่วนมากจะไม่ถึงเก้าเดือน แล้วก็ตอนนี้ก็คือแปดเดือนแล้ว ก็คือนับ นับเป็นวันๆไปเลย
ใช่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
Mayday Story สวัสดีครับ
ค่ะ